กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะน้องทรายในช่วงนี้เราไปไหนกันคะ
อืม ค่ะ ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูว่าที่ตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้มีอะไรดีมีอะไรเด็ดค่ะในช่วงนี้เลย
ค่ะ
ของเด็ดท้ายตลาด
ช่วงของเด็ดท้ายตลาด
อ่ามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้คือช่วง
ของเด็ดท้ายตลาด
อ่าซึ่งช่วงนี้นะคะเรามาอยู่กันที่นี่เลยร้านขาหมูนายเล็ก
อ่า
และนี่ก็คือเจ้าของร้านพี่เล็กนั่นเองสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ ถามพี่เล็กก่อนเลยว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
อ่า
อ๋อเพิ่งมาขายอยู่ที่นี่ประมาณเจ็ดปี
อืม
แล้วขายอยู่บนห้างประมาณสี่ปี
อ๋อ อืม
สูตรเนี้ยเป็นสูตรของมาพ่อตาพ่อพ่อตาขายมาสามสิบกว่าปีแล้วครับ
อ่
อ๋อ
พ่อตาเป็นคนจีนเลยฮะ
า อ๋อ ก็คือเป็นสูตรต้นตำรับเลย แล้วเราก็มาขายอีกทีหนึ่งอ
ครับผม ช่วยรับช่วงต่อ
เอามาจากทีเอามาจากจีนแล้วก็ส่งทอดมาเรื่อยๆ
ื ม อืม
ฮะ
ขาหมูจีน
อืมประมาณนั้น
ทีนี้รสชาติมันก็น่าจะเข้มข้นเน้นทางจีนถูกไหมคะ
นะฮะก็ถึงเครื่องครับหอม
อ๋อ
อ่า
คือหอมตั้งแต่น้ำซึมเข้าไปในเนื้อเลย
ฮะ เนื้อ
<laughs> แล้วทีนี้
เนื้อ
อุ้ยอะไร
เคล็ดลับในการปรุงอะไรอย่างเงี้ยคะ มีเคล็ดลับอะไรไหมคะแบบพิความพิเศษที่ทำให้ลูกค้าติดใจขาหมูที่ร้านมากที่สุดเลยอะค่ะ
อ๋อที่ช่างขมุยร้านเนื้อมันจะนุ่ม
อ่า
หนังนี่จะกรอบกรุบกรุบ
อ๋อ
หนังหนังจะไม่ติดมัน
อืม
คากิจะอร่อยสะอาดเนื้อ
อืม
ยุ่ยหมดทุกอย่าง
โอ
อ่าก็คือ
เคี่ยวนาน
้
เคี่ยวมานาน
ใช้เวลาฮะ
อะไรอย่างนี้วัตถุดิบที่ร้านนี้ซื้อภายในตลาดยิ่งเจริญด้วยหรือเปล่าคะอ่า
ซื้อในตลาดยิ่งเริญหมดทุกอย่างนะ
อ๋อคือซื้อไอ้ตลาดสดนี่แหละแล้วเอามาทำนี่โอ้
ครับผม
ไม่
ก็รับรองความสะอาดได้เลยเนาะ
วันที่ผักคะน้าหมดกลางกลางคันก็วิ่งไปซื้อในตลาดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาต้ม
ได้ได้
อ๋อเหมือนกัน
เพิ่งวิ่งมาซื้อเมื่อกี้เอง
อ๋อพูดแล้วก็เป็นจริง โอ้
อ่ะแล้วแล้วอย่างนี้เวลาซื้อกลับล่ะคะเห็น
น่า
ใส่ถุง
ต้องใช้ใช้ถุงแล้วก็ใส่กล่องพลาสติก
แต่แต่ก็ติก
ไม่มีโฟม
ทำไมอืมทำไมเราเลือกใช้กล่องพลาสติกล่ะคะ
เพราะว่าเขาห้ามใช้โฟมแล้วทางตลาดก็เลยให้มาเปลี่ยนมาใช้กล่องเขา
อ่า
รณรงค์ที่นี่รณรงค์เนาะ
อ่ะเพราะว่ากล่องมันจะมีโฟมเนี่ยมันจะมีสาร
อ่า
สารก่อ มะเร็งเขาเลยห้าม้ใช้
โอ
คือเห็นบอกว่าที่นี่ทำวิจัยออกมาแล้วก็บอกว่า
ฮะ ฮะ
อืม
โฟมมันอันตรายกว่าพวกเอ่อ
ใช่ กล่อง
กล่องพลาสติก
พลาสติกและพลาสติกมันสามารถย่อยสลายได้ง่ายด้วย
พลาสติก
เข้าเวฟได้ด้วย
อ่า แต่ถึงแต่อย่างนี้
อ๋อเขาเวฟด้วยด้วย
ใช้พลาสติกแล้วต้นทุนในการโอ้
สูงขึ้น
ต้นทุนสูงขึ้น
ยอมลงทุนต้นทุนที่สูงขึ้นแต่
คือ ใช่เพื่อให้สุขภาพผู้บริโภคยังดีอยู่
อ่า โอ้ไม่น่าเราเป็นที่รัก
แต่ราคา
อ๋อ
ของหลายๆคนเนาะ
ขายแค่จานละสามกล่องละ สามสิบบาทเอง
โอ้สามสิบบาทนะคะค่ะคุณ
โอ้ยจริงเหรอ สามสิบบาทก็คือก่อนที่จะเปลี่ยนก็สามสิบบาท
นะฮะ สามสิบบาท
เปลี่ยนแล้วก็สามสิบบาทเท่าเดิมแต่สุขภาพ
สามสิบบาท
ยอมกำไรลดลงอ่ะเออน่ารักอ่ะ
ของคุณผู้ชมดีกว่าโอ้โหรักลูกค้าอันนี้เลยมีลูกค้าเยอะแยะมากมายนี่เดินผ่านมีคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องร้านนี้แหละอร่อยร้านนี้แหละอร่อยเออ
อืม เนี่ยแหละทีเด็ดท้ายตลาดของพวกเรานะคะยัง่ไงขอลองชิมกันดีกว่าไหมพี่แอม
ใช โอ้ยจริงเหรอมีอะไรบ้างคะมีขาหมูมีคากิอันนี้คืออะไรเอ่ย
ได้ อ่า
หมูอบ
หมูอบหมูอบแล้วบอกว่าต้องกินกับน้ำจิ้มนี้ใช่ไหม
จิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ทำเองด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
ทำเอง
อ่
แล้วม
อ๋อ
า
ี น้ำซุปให้ร้อนๆเลย
อ๋อ
อ๋อโอ้มีน้ำซุปด้วย
โอ้โห
ก็คือ กินแล้วไม่ฝืดคอเลยทีเดียว
ใช่
อ่า
อ่ะทำยังไงล่ะทีนี้
เอาเป็น แยกข้าวนะ
อ๋อจานเดียวก็ได้ค่ะแบ่งกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวชิมด้วยกันค่ะเราขอชิม
อ่า ได้ฉันจะไปนั่งรอตรงนู้นนะคะคุณพี่
ครับผม
ค่ะ
<laughs> โอเค
โอ้แค่นี้หอมอ่ะอยากกินแล้ว
น้ำลายไหลไปรอตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ
บาย อ่าได้มาแล้วโอ้
เอาละค่ะ อ่าตรงหน้าเลย
ของน้องทรายเป็นอะไรคะ
ของทรายเป็นข้าวหมูอบนะคะแล้วของแอมล่ะคะ
อ่าของแอมก็จะเป็นข้าวขาหมูค่ะแล้วก็จะมีไส้ด้วยโอ้
อืม โอ้ย
เฮ้ยหน้าตา
เรา มันแบบเริ่มลงมือทานกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
จะรอช้าทำไมล่ะคะน้องทรายเริ่ม เร็ว
รีบมากเลยอ่ะถ้าเมื่อกี้ตกใจมาก
ทำเป็นผวาอ่ะเรื่องนี้รับไม่ได้
น้องหลับไม่ได
หลังเลนค่ะหลังเลนต้องดูหลังเลนอ่ะเริ่มที่น้องทรายก่อนไหม
้ โอเคได้
อ่ะ เจ๊ทำรอ
อ่า อืมอืม
อืมใส่น้ำจิ้มยัง เป็นไงบ้าง อาชิมไปก่อนเดี๋ยวเขาใช้เคี้ยวไปเคี้ยวไปซึมซับไป
อืม
อันนี้เป็นขาหมูนะคะขาหมูหน้าตาแบบหอมอะหอมมันยังไม่ได้เข้าปากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ของนายหมูอบอร่อยมาก
อ
เนื้อหืมู
ม
คือเป็นสูตรจีนต้องบอกว่า เน้นเค็มมากกว่าเน้นขาหมู อะไรนะเขาเรียกอะไรนะขาหมูจีนจะเค็มมากกว่าขาหมูไทย ขาหมูไทยมันจะรสชาติหวานหวาน
อ
อ่าแต่ว่าเนี้ยหมูอบ
ืม
เนื้อจะนิ่มไม่เละจนเกินไป แล้วก็พอเคี้ยวแล้ว ละลายในปาก คือมันก็อร่อยมาก แล้วก็ไข่ก็ยังเป็นยางมะตูม แต่ว่าหมูอบน้ำจิ้มเขาจะไม่ได้ใช้เป็นน้ำจิ้มขาหมูเนาะ จะเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านที่ทำขึ้นมา คล้ายๆกับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดอืม
คือรสชาติลงตัวมากๆเลยทีเดียวสำหรับของใจ
ยกให้เป็นกูรูเรื่องหมู
อืม <laughs>
รู้ทุกอย่างจริงๆรู้แม้กระทั่งการทีหลังทำร้านหมูขายเลยไหมเลิศมาก
ก็ได้นะ
อ่าส่วนของเราของเราเป็นขาหมู
อ่า
อันนี้เนื้อเขาจะแบบว่าไม่ถึงกับนุ่มเหลวเลยนะ
อืม
แต่คือแบบว่าให้เราได้แบบลิ้มรสความหอมของหมูก็
อ่า อ่า
มีรสชาติที่น้องทรายบอกก็คือเป็นรสเค็มหน่อยเป็นขาหมูแบบต้นตำรับของจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยก็จะออกเปรี้ยวๆ
เออ ใช่แล้ว ใช่
นะอร่อยกินคู่กับเออเขาเรียกอะไรนะผักดองปะ
อืม ผักดองแล้วก็มีคะน้าต้มกับไข่ยางมะตูม
อ่า อืม ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ
ก็คือไข่ไม่ได้ต้มธรรมดา ไข่นี่เอาไปต้มในน้ำต้มขาหมูด้วย
อ่า
มันก็จะมีสีคล้ายๆสีพะโล้สีน้ำตาล
โอ
ไม่ได้เป็นสีขาวธรรมดาอ่า
้ อ่าไม่ใช่แบบว่าไข่ต้มแล้วเอาขึ้นมาเลยก็ไปต้มในน้ำซุปด้ว่ยคือให้เป็นธีมเดียวกันว่างั้น
ใช คือให้มันรสชาติไม่โดดจนเกินไป
อ่า
ให้มันมีความเข้ากันด้วย
สุดยอดอ่ะ
อ่ะ
ชิมน้ำซุปหน่อยไหมน้ำซุปอ๋อเห็นน่าน่าทานมากน้ำซุปนี้ก็จะมีผักดองอยู่ข้างในมีผักดองผักชี
น้ำซุปกันดีกว่าอ่า อืม คือน้ำซุป น้ำซุปเป็นเป็นการปรุงรสแบบใส่พริกไทยด้วย
อืม
มีกาน่าไฉด้วยอ่าไม่ใช่สิเกี๊ยมไฉ
อะไรนะ โอ
แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชี
้
มันก็จะตัดความเลี่ยน หรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับหมูได้คือกินแล้วเข้ากันแล้วก็คล่องคอมากๆด้วย
อืม โอ้โหสุดยอดเลยลูกสะใภ้ร้านนี้ปะเนี่ย
อ่ะ แน่นอน
เก่งมากจริงๆค่ะจริงๆค่ะคุณผู้ชมใครอยากชิมนะอ่า
สนใจติดต่อได้นะคะ ยังว่างอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อติดต่อร้านหรือว่าติดต่อลูกสะใภ้
<laughs> แล้วแต่ค่ะ ถ้าอยากกินขาหมูก็ติดต่อที่ร้านนะคะ
แต่ถ้าใครอยากกินแม่หมู
แล้วแต่ ก็ติดต่อใจได้ค่ะ ว่างค่ะ
<laughs> โอเคชิมต่อชิมต่อไหมโอเค
โอเค
โอ้โหวันนี้ก็อิ่มอร่อยกันไปเลยเนอะน้องทรายอ่ะก่อนจากกันไปในวันนี้เรามีเป็นช่วงนะคะที่จะบอกภาษาอาเซียนเพราะว่าเราจะเปิดรับประชาคมอาเซียนกันแล้วในช่วง
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ อืม อ่า ใช่แล้วล่ะค่ะ เอ อี ซี Market ค่ะ
อ่าซึ่งวันนี้เราจะมาสอนภาษานะคะให้กับพ่อค้าหรือว่าพี่เล็กคนนี้นี่เอ่งซึ่งวันนี้เป็นคำว่าอร่อยคำว่าอร่อยภาษาอังกฤษเลยคะ
ใช Delicious
delicious พี่เล็กพูดค่ะ
เอดิเชต
อ่า
อ่าเก่งมากภาษาจีนอีกหนึ่งภาษาภาษาจีน
好吃
好吃พี่เล็กค่ะ
ฮาวชู
อ่า
โอ้เก่งมากโอ้โหสุดยอดไปเลยวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะในรายการปากตลา
โอเค น่า ใช่ ปากตลาดอย่าลืมนะคะ
ด
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร วันนี้สายกับพี่แอมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ